พี่น้อง หนาใหญ่โอ้ดอกใหญ่ก็หนาคน ใหญ่คักใหญ่เนี่ยปื๊ด พูดอะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อันยายแหววสิพาไปเบิ่งเห็ดอีกเนาะจ้ะพอดีว่ามีเอ่อเพื่อนร่วมงานเป็นเด็กน้อยคนจีนพี่น้องเพิ่นไอ้อยากไปเบิ่งป่าเห็ดนำจ้ะเพิ่นว่ายายแหววไปเก็บเห็ดหลายเที่ยแล้วเพิ่นอยากไปนำมื้อใดก็หยุดบ่ตรงกันจักเที่ยพอดีมื้อนี้หยุดตรงกันพี่น้องก็เลยสิพาเพิ่นไปเบิ่งเนาะเพิ่นอยากเบิ่งป่าเห็ดว่าดอกเห็ดเป็นจั่งใดว่าเก็บเห็ดเป็นจั่งใดเนาะก็เลยสิพาเพิ่นไปเบิ่งเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งบรรยากาศไปเบิ่งว่ามื้อนี้เราสิได้น้อยได้หลายปานใดเนาะพี่น้อง ป่าเก่าที่เก่าเวลาเดิมพี่น้อง บ่รู้ว่าสิมีเห็ดบ่เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ เอ่อช่วงนี้ฝนบ่ตกพี่น้องอ่ามันดินมันแห้งเนาะเราก็เลยบ่รู้ว่าสิมีเห็ดบ่มีเห็ดแต่ก็แวะมาเบิ่งพี่น้องเนาะ มีคนอยากมาเบิ่งป่าเห็ดนำก็เลยต้องพาเพิ่นมา นี่จ้ะพี่น้อง <coughs> ถึงป่าเห็ดแล้วจ้า ป่าสนที่เก่าเวลาเดิมของเรา สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เพื่อนร่วมงานคนจีนพี่น้องว่าสิพาไปเบิ่งดอกเห็ดมื้อนี้เนาะมื้อนี้มาฮอดป่าแล้วพี่น้องกำลังสิไปเบิ่งจ้ะ Bare fortælle at uh, jeg tager uden med
Ja.
og vi skal kigge på svampe i skov.
Svampe, svampe. <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนี่ยพี่น้องว่าสิได้บ่ได้เนาะมื้อนี้จ้ะไปเบิ่งเลยจ้ะ จ้ะพี่น้องอันนี้เห็ดคือจาก วันเสาร์ที่แล้วยายแหววไปเก็บจ้ะแต่ว่าเอาเก็บไว้บ่ทิ้งเนาะจ้ะเสียวมาทิ้งป่าเพื่อที่ว่าจะให้มันมีพันธุ์ขึ้นมาอีกเนาะจ้ะเราจะมาทิ้งไว้ในป่าพี่น้องจะบ่ให้มันเสียเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เป็นพันธุ์ขึ้นมาอีกจ้ะ ถุงนี้เฮาไว้นี่เดี๋ยวเฮาค่อยมาเอาตอนขากลับพี่น้องเนาะเฮาบ่ถิ่มเป็นขยะจ้าในป่าเนาะเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา โอเคจ้ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งป่าจ้ะพี่น้องว่าสิได้บ่ได้เนาะ ว่าเฮาสิได้เฮ็ดบ่มื้อนี้ ไป ไปกัน มาพี่น้องดอกแรกแหกหมานพอดีเห็นมันเป็นผุๆจังซี่พี่น้องเห็ดเด้จ้ะ นี่จ้ะเห็ดเผิงหวานเนาะมันจะขึ้นอยู่ใต้ต้นสนจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงหวานจ้ะ โอ้ยยางงามพี่น้องยางงามเดี๋ยวมาตัดขากันจ้ะ
Wow.
พี่น้องดอกใหญ่ๆงามๆดอกแรกแหกหมานจ้ะตุปุอยู่กำลังอ่อนๆพี่น้องเอ้ยปาดขากันโอ้ย ขาบ่เสียเลยพี่น้อง พูดอะขาวจั๊วะเลยจ้ะบ่ได้ถิ่มหลายเลยนี่ถิ่มแต่ตอนไอ้ตัวที่มันติดขี้ดินเนาะพี่น้อง โอ้ยคือโชคดีใช่ป่ะแม่แบบไหม หมานๆพี่น้องดอกแรกแหกหมานก็งามตุปุอยู่จ้ะ งามคือคนตัดนี่แหละพี่น้องเบ้ย ย่องเจ้าของก็เป็น นี่จ้ะ ตัดขาเรียบร้อยแล้วตอกตุปุกำลังพอกิน อย่า จ้าพี่น้องตุ๊ปุอยู่ในเห็ดเด้อจ้านี่เตี้ยตีแคนดากาละ
Nå.
ลูโกคิกสาร
Jo.
เห็ดพี่น้องเห็ดพี่น้องแต่ว่าสิให้เพื่อนร่วมงานเป็นคนเก็บจ้ะ นางบ่เคยเก็บเห็ดเนาะพานางมาเก็บเห็ด อุ้ยมาสิ ดอกกำลังตะมุตะมิกำลังพอกินพี่น้องโอ้ย Så
Wow.
og så tager skærer du bare ben og lægger tilbage igen.
Ja.
นางปาดขาพี่น้อง Første gang pluk svampe i Danmark.
Og.
<laughs> ครั้งแรกเก็บเห็ดผึ้งในเดนมาร์กพี่น้อง เดี๋ยว ไม้ฟีน
Må jeg se?
อย่า ปาดออกเลย เดี๋ยว
Ja.
Sådan เดี๋ยวให้เชื้อมันเกิดใหม่กบกระวิส
Jo.
ดอกน้อยๆตะมุตะมิพี่น้องกำลังตะลักเฮียเด้
Svamper, svamper.
มาพอเห็ดมันปูกลุ่มนึงพี่น้อง เห็ดมันปูจ้ะแม่นไปเบิดเลย เห็ดมันปูจ้ะ Pas på du ikke trækker
Ja.
เห็ดมันปูงามๆพี่น้อง โอ้สิดอก นี่จ้ะ เห็ดก่อนเขามาปาดขาจ้ะพี่น้อง โอ้ยหัก เห็ดมันปูกำลังงามๆโอ้ยมันมันมัน มันแล้วพี่น้องมันแล้ว เห็ดมันปูแซ่บๆจ้ะ
Wow, det er så mange her.
อืม เห็ดมันปูเห็ดมันปูพี่น้อง ข้านเก็บเอาด้วยพี่น้อง
Nej, jeg vil gerne også lave en video.
<laughs> เห็ดมันปูได้จุ่มหนึ่งพี่น้องบักยางงาม
Ja. Og det, det, den her kommer også og spiser.
มาปาดขากันจ้ะ
Men dyr har spiser det der.
ปาดขาออกจุดปลาเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าให้มันเป็นเสื้อต่อไปจ้ะ ปาดขาไปเลยจ้ะ เห็ดมันปูงามๆพี่น้อง โอ้ยดอกนี้หัก
Wow.
อยากบอกว่านั่งพับเพียบ
Og
เอาด้วยพี่น้อง
det og så kommer mere.
งาม งามจ้ะ เดี๋ยวหาฟูดเป้ไปแล้ว
Mm.
พอจุ่มหนึ่งพี่น้องงามๆเลยจ้ะ โอ้ยเห็ดมันปูพี่น้อง
De er mange her.
De er heldige, vi får vej i dag.
Mm. Meget heldige.
พออีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่จะดอกหนึ่ง เห็ดมันปูเห็ดมันปู ตัดขาก่อนพี่น้อง
อันนี้
นี่ เดี๋ยวเราจะเห็ดมันปูงามๆโอ้ยมือกระดาษ เห็ดมันปูงามๆ
พอแล้วอีกดอกหนึ่งพี่น้อง งามๆจ้ะ
กำลังตะมุตะมิเลย นี่จ้ะ กำลังงามๆ
ปาดขากันจ้ะพี่น้อง ไม่ต้องปาดทิ่มหลายเลยนะจ๊ะเพราะว่า มันอ่อนๆจ้ะแล้วก็ขามันบ่เน่าเนาะ ปาดตรงนี้ออก นี่จ้ะ กำลังพอกิน ที่ดอกหนึ่งพี่น้อง กำลังงามๆอืมดอกงามๆเก็บเห็ดปีแรกของเดนมาร์กพี่น้องเลยผู้สาวจีน
Åh, det er så stor.
ดอกงามๆ You can skære lidt mere ud. ปาดออกนิดนึง Ja.
Sådan.
Ej, den er flot. อันนี้หากมันเน่าก็กบลงดินนะพี่น้องเพื่อที่ว่ามันจะได้เกิดเป็นเชื้อปีหน้าต่อไปเนาะให้เราได้เก็บอีก
Mm. Det der? Nej.
มีดอกหนึง พี่น้อง
Det er ikke.
ดอกนี้ยายแววสิปาดออก ดอกน้อยๆตะมุตะมิ
Det er så cute.
ดอกตะมุตะมิ ปาดออกบ่หลายจ้ะเพราะว่าขามันยังงามขาขาวๆ ขาขาวๆพี่น้องเอ้ย ดอกกำลังพอกิน กบหลุมไว้นั่น พอดอกหนึ่งพี่น้องกำลังงามๆ ขาขาวๆ โอ้ยงามขนาดเลย พี่น้องขาขาวๆงัดเอาขึ้นมาจ้ะ โอ้ยดอกบักงามดอกนี่ ยางงามพี่น้องยางงาม มาปาดขากันเฮา ปาดขาแบบว่าบ่ได้ออกลายพี่น้องให้มันเป็นเสียอุ้ยดอกนี้อ่อนอุ้ยเสียดายขา อืม อุ้ยยางขาวจั่วเลยพี่น้องขาบ่เสียเลยจ้ะ ขาบ่เสียเลย Hvad skulle du sige uden?
Wow.
You see? Det er så flot, ikke?
Ja, det er så stor.
ขาไม่เสียเลยพี่น้อง
Åh, jeg vil gerne tage en foto.
สวย สวยสวยจ้ะสวยสวย อืม ขางามๆสวยๆ มาพี่น้อง ไปพอดอกหนึ่งงามๆตั้งตู้ปูดอยู่พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวสิ ดอกงามๆจ้ะถือแม่งกินหน่อยนึงแต่ก็งามจ้ะ
Jo.
เดี๋ยวพี่น้อง
Det er mig igen.
อืม Det er
Åh.
god. Ja, den er god nok. ดอกงามๆพี่น้อง Ja, den er fin. อันนี้เอาขึ้นไว้ให้มันเป็นเชื้ออีก
Oho.
Den er fin.
Ja.
Det var bare at fjerne den der, vi ser godt. ตรงที่มันโดนกินก็ปาดทิ้งเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย Sådan. อืม ได้แล้วหนึ่งดอก
Den er god.
อืม
Oh, ho, ho, ho.
<laughs> ขาอย่าเห็น นี่ดอกหนึ่งเนาะ ได้อยู่พี่น้องได้อยู่หนึ่งดอก อู้ดอกนี่กำลังอ่อนๆพี่น้อง สองดอก อืมสองดอกจ้ะ ได้สองดอกพี่น้อง
Endnu værre.
ปาดขาพี่น้อง ขาอยากเสียอยู่ตัวนี้
Åh, det er så flot.
แม่งกิน ดอกงามๆจ้ะ ได้ดอกมันอยู่เนาะ ดอกกำลังพอกินพี่น้อง งามๆจ้ะเห็ดเผิงหวาน มาพ้อดงเห็ดเด้อพี่น้อง ดงเห็ดเผิงอันขาลายดอกสมแม่นเบิดพุ่นน่ะ สีสมๆแม่นเบิดพี่น้องเลยพุ่นน่ะ เห็นบ่ตุมุตุมีพี่แม่นหมดดอกสม ป๊าดดอกนี้พี่น้อง ดูดู
Den er så stor.
เฒ่าแล้วไหมพี่น้องปื๊ดโคตรพ่อโคตรแม่เห็ดเลยนี่ ปะทุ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 
<laughs>
ปื๊ด
Så stor.
ดอกใหญ่คักใหญ่เนี่ย ป๊าด พี่น้อง หนาใหญ่โอ้ดอกใหญ่ก็หนาคน ใหญ่คักใหญ่เนี่ยปื๊ด พูดอะเขาหมดพี่น้องมาบ่ทันมัน อู้นี่ดอกอ่อนๆดอกนี่ดอกนี้ก็เอาอยู่ พี่น้อง หนึ่งดอก
Jo, så falder ikke noget.
สองดอกอันนี้ดอกนี้น่าจะได้อยู่พี่น้อง สามดอกสามดอกนี่ได้อยู่พี่น้อง อืม ปาดขาเบิ่งก่อนดูพี่น้อง โอ้ขาดีๆอยู่พี่น้อง ได้อยู่จ้ะ เพิงขาลายดอกสมพี่น้อง หนึ่งดอก ดอกนี้ก็ปาดออกสักหน่อยโอ้ขาได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ขาดีๆอยู่จ้ะ สองดอก สามดอก กับดอกน้อยๆอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ขาลายดอกสม เห็ดหวานด้วยกันเพิงหวานด้วยกัน
I. Ej. Ej, det kommer i edderkop.
<laughs>
Den er så stor. Ja, det kommer der i.
ยันแม่ง ยังก็ยันแมงมุมอู้แต่นะกูอื่น ดอกอ่อนๆ
Ja, den er god.
คารุวิสลิด
Den er rigtig god.
<laughs> ขาลายดอกส้มพี่น้อง
Yeah.
<laughs> พอดอกนึงอยู่ข้างหนทางพี่น้อง ดอกยางงาม เนี่ยหนทางคนยางรถได้พี่น้องขึ้นอยู่ข้างทางจ้ะ บักไงกำลังงามเลย ตัดขาจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ตัดขาแล้วจ้ะ ยางงามเลย โอะเลยขาบ่ได้ทิ่มหลายซ้ำ งามๆจ้ะ
เนาะจ้ะตอนนี้ยายแววก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะพอดีอัน ไปตอนออกจากป่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปตอนออกมาเนาะก็เลยถ่ายมาตอนฮอดบ้านแล้วพอดีไปอาบน้ำมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเพราะว่าย่านไอ้เห็บมันกัดเนาะไปเลยไปเรียบร้อยแล้วจ้ะมื้อนี้เฮาได้เห็ดบ่หลายปานใดพี่น้อง ว่าฝนมันบ่ตกเป็นเอ่อสองอาทิตย์แล้วเนาะจ้ะแต่ว่าอยากพาเพื่อนร่วมงานเอ่อคนจีนเขาไปเบิ่งป่าไปเบิ่งวังเห็ดขึ้นซื่อๆเนาะนางก็ดีใจได้ไปป่าได้ไปเฮ็ดพี่น้องเนาะคนมาอยู่ต่างบ้านต่างเมียงคือกันเนาะก็เลยเออเตียโตนเพิ่นก็เลยพาเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นอยากไปแต่โดนแล้วบ่มีเวลาได้ไปจักเที่ยเนาะบ่ตรงกันคือว่าหยุดบ่ตรงกันเนาะพี่น้องมาเบิ่งเห็ดกันมื้อนี้จ้ะยายแววก็ได้มาอยู่ ว่างแกงนึงนี่ล่ะพี่น้อง อย่างนั้นก็สิแกงเว้ยได้สองแกงพุ่นละไป ได้หลายเติบอยู่ดอกว่าบ่ได้หลายก็ได้เติบพุ่นละพี่น้องแต่ว่าอาจสิบ่ได้พออบเนาะจ้ะ มันบ่เหลือหลายเนาะบ่ได้เกินหลายพอสิได้อบปานใดก็ให้เฮาก็ได้เฮ็ดอันนี้มาหน่อยนึงพี่น้อง เห็ดมันปูจ้ะ ได้มาอยู่จุ่มนึงเนาะ ยายแววก็สิมาแกงมื้อนี้ล่ะจ้ะแกง แกงกินใส่กับอันเห็ดเผิงนี่ล่ะแกงปนกันเลยพี่น้อง จ้ะพี่น้องจังใดเอ่อคลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อจ้าฝากช่องคนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กในเด้อจ้าฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อจ้าคนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กสวัสดีจ้า